สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ย Have a Nui's Day จะพาเพื่อนๆมาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งกันค่ะ ทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองนะคะ ตอนนี้เราก็มาลงทะเบียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์เฟสหนึ่งนะคะ หนึ่ง เปิดไปที่แอปเป๋าตังค่ะ เข้า G Wallet บนแอปเป๋าตังนะ แล้วก็กดที่เมนูคนละครึ่งค่ะ สอง กดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์นะคะ สาม แสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จนะคะ เมื่อกดยอมรับเงื่อนไขและรับสิทธิ์ในข้อสองสำเร็จแล้ว ก็จะขึ้นว่าแสดงผลการรับสิทธิ์สำเร็จค่ะ สี่ สำหรับกรณีที่ยังเหลือสิทธิคนละครึ่งเฟสหนึ่งนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ตามปกติค่ะ สำหรับในกรณีที่ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งครบ สามพัน บาทแล้วนะคะ ก็จะสามารถใช้สิทธิ์เฟสสองได้ค่ะ ในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สิทธิมูลค่า ห้าร้อย บาทจากคนละครึ่งเฟสสองเนี่ย ก็จะได้รับในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้สิทธิหรือถูกตัดสิทธินะคะ จากเฟสหนึ่ง หนึ่ง เข้าไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ เริ่มลงทะเบียนได้นะคะ ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา หกนาฬิกานะคะ ถึง ยี่สิบสาม นาฬิกาค่ะ หรือจนกว่าสิทธิจะหมดนะคะ สอง เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็รอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันค่ะ หลังจากลงทะเบียนนะคะ เอส เอ็ม เอส ยืนยันเนี่ยจะได้รับภายใน สาม วันค่ะ สาม เข้าไปที่ Google Play นะคะ หรือ App Store ค่ะ เพื่อดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังค่ะ ผูก G Wallet เพื่อรับสิทธิ์ตามโครงการนะคะ สี่ เริ่มต้นใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม หรือหลังจากที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ห้า เติมเงินเข้า G Wallet ค่ะ ก่อนเริ่มใช้สิทธิ์และใช้จ่ายในร้านค้านะคะ ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ หก ใช้สิทธิ์กับร้านค้าถุงเงินนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ระหว่างเวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ เจ็ด ทุกอย่างก็เสร็จสิ้นการชำระเงินค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะ วิธีการลงทะเบียนทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสอง ในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ตอนนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย